ILLSLICK เดือดท้าร็อกสตาร์นักวิ่งกลางเวที เหตุเพราะถูกเปรียบเทียบ ด้านแฟนคลับตูนบอดี้สแลมไม่พอใจอ้างถูกพาดพิง จากกรณีดราม่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่แรปเปอร์หนุ่มชื่อดัง ILLSLICK นะคะได้มีการยกเลิกคอนเสิร์ตที่ร้านดังณย่านนทบุรีแบบกระทันหัน โดยที่เจ้าตัวนะคะได้ออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า ทางร้านไม่มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งเจ้าหน้าที่บางคนนะคะไม่ให้เกียรติตนและทีมงาน รวมไปถึงนะคะอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ ภายในร้านเนี่ยในการที่จะใช้ในการแสดงเนี่ยไม่ได้มาตรฐานตามที่ตกลงกันไว้ ดังนั้นนะคะจึงตัดสินใจที่จะยกเลิกการแสดงดังกล่าว เพราะอยากให้แฟนๆได้รับชมโชว์อย่างที่มีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าชมโชว์หรือการแสดงโดยที่มีคุณภาพ พร้อมขอโทษแฟนๆนะคะที่ตั้งใจไปดูการแสดงของตนในวันนั้นอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะทางร้านได้มีการออกมาชี้แจงผ่าน Facebook Fanpage ว่า ยอมรับนะคะเป็นตามข้อเท็จจริงดังกล่าวตามที่ทาง ILLSLICK ได้ออกมาชี้แจง ทางร้านเองขอน้อมรับผิดทุกประการค่ะ โดยมีความรับผิดชอบนะคะ โดยการคืนค่าบัตรคอนเสิร์ตให้กับทุกคน แล้วก็โอนเงินค่าเปิดโต๊ะให้กับทุกคน โดยเปิดโต๊ะสามารถกินฟรีพร้อมสัญญาว่าหากจะแก้ไขและปรับปรุงทุกอย่างค่ะให้ดีขึ้น พร้อมอบรมพนักงานและจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ ล่าสุดนะคะดราม่าเก่าจบไปดราม่าใหม่กลับขึ้นมาหนุ่ม ILLSLICK เองนะคะก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะในเวทีหนึ่งขณะกำลังขึ้นคอนเสิร์ตทำการแสดงอยู่ โดยได้กล่าวพาดพิงนะคะถึงศิลปินร็อกสตาร์ที่ออกมาวิ่งเพื่อการกุศลท่านหนึ่ง งานนี้นะคะหลายคนคาดเดากันเลยค่ะว่าหนุ่มอิวเนี่ยอาจจะพูดถึงคุณตูนบอดี้สแลมทำให้แฟนๆของหนุ่มตูนบอดี้สแลมเนี่ยไม่พอใจกันยกใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ โดยหนุ่มอิวนะคะกล่าวว่าเมื่อวันก่อนมีที่ร้านแห่งหนึ่งที่ตนไปเล่นทันทีที่ทีมงานของตนก้าวขึ้นเวทีเพื่อจะเช็คระบบเสียงหรือระบบแสงเนี่ยก่อนที่ตนเนี่ยจะขึ้นไปเล่นนะคะได้มีคนมีอำนาจนะคะใช้สรรพนามเรียกว่าพวกไอหรืออีนะคะมากกว่านั้นเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงเลยแม้แต่ชิ้นเดียวตามสัญญากลับมาใช้คำเหยียดคำหยามรู้ไหมว่าศิลปินซูเปอร์สตาร์ร็อกวิ่งเพื่อการกุศลเขาก็ได้เล่นพวกคุณเป็นนักร้องไม่มีปัญญาที่จะได้เล่นหรอตนเลยตอบกลับไปว่าไม่มีใครที่ไหนนะคะมาเปรียบเทียบดนตรีที่อยู่ตรงที่กับนักวิ่งนะคะตนได้แต่งเพลงเองร้องเพลงเองทำ เอ็ม วี ด้วยเงินของตนเองนะคะไม่เคยไปกราบขอให้ใครมาทำเพลงให้ค่ายเพลงไหนทำเพลงให้อย่าเอาคนอย่างตนเนี่ยไปเปรียบเทียบคนแบบไหนแล้วถ้าท่านมั่นใจว่าซูเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านเนี่ยยอดเยี่ยมเอ่อเรียกมาประชันกับผมตรงนี้เดี๋ยวนี้เลยใครที่อยู่ในสถานการณ์นั้นถือว่าคุณทรยศต่ออาชีพของคุณเองและคุณทรยศต่อแฟนคลับของคุณและคุณเองไม่เคยคิดจะนอกใจเงินและความคิดของตนเองเอาเป็นว่านะคะดราม่านี้นะคะถือว่าเป็นมหากาพย์มากๆเลยค่ะงานนี้นะคะทางหนุ่มอิวเองพาดพิงหนุ่มตูนจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นมายังไงงานนี้ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปค่ะอ่ะติดตามข่าวสารกันได้ใหม่นะคะได้ที่ Facebook Fanpage มาดามเม้าท์ YouTube มาดาม Channel และ TikTok มาดามเม้าท์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ